อยากจะกันรอยรอบตัวเครื่อง MacBook ต้องรู้วิธีติดครับ มาดูคลิปนี้เลย ลอกฟิล์มออกมาแล้วก็ตัดแผ่นรองออกนิดนึงครับ ก่อนอื่นเราจะต้องใช้สเปรย์น้ำนะครับ ฉีดใต้ฟิล์ม ทำให้ฟิล์มมันเลื่อนง่ายนั่นเองนะครับ ไม่งั้นถ้ามันเหนียวๆมันจะติดยากมาก กะระยะได้เรียบร้อย ลอกแผ่นรองฟิล์มออก แล้วใช้สเปรย์น้ำฉีดลงไปด้านหลังฟิล์มเหมือนเดิมนะครับ ใช้ก๊าซรีดค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆครับ ทำแบบนี้วนๆไปนะครับ ฉีดสเปรย์น้ำไม่ต้องเยอะนิดเดียวพอนะครับ พอให้ฟิล์มมันเลื่อนได้ ใช้ก๊าซรีดไล่น้ำใต้ฟิล์มออก หนึ่งชิ้นก็จะได้ฟิล์มรอบตัวไปทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึงตัวทัชแพดด้วย เรียบร้อย